กว่าจะมาเป็นที่หนึ่งไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ สวัสดีค่ะดิฉันบัณฑิตา พานจันทร์ ทุกครั้งที่เรามองไปยังคนที่ประสบความสำเร็จ เรามักจะเห็นเพียงปลายทางที่พวกเขายืนอยู่ แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือเส้นทางที่พวกเขาเดินผ่านมาก่อน กว่าจะมาเป็นที่หนึ่งได้ ไม่ใช่โชคช่วย ไม่ใช่พรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่มันคือการแบกภาระอันหนักอึ้งไว้บนบ่า ต่อสู้กับความเหนื่อยล้า ล้มลุกคลุกคลาน และก็ฝ่าฟันอุปสรรคที่ดูเหมือนกับว่าไม่มีวันจบ ถ้าเราย้อนกลับไปดูจักรพรรดินโปเลียน เขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับมงกุฎทองคำ เขาเริ่มต้นจากครอบครัวชนชั้นกลางบนเกาะเล็กๆ ที่ไม่มีใครสนใจ สิ่งที่เขามีไม่ใช่ต้นทุนทางสังคม ไม่ใช่เส้นสาย แต่เป็นความมุ่งมั่นที่เหนือมนุษย์ เขาอ่านหนังสือประวัติศาสตร์สงครามเป็นร้อยๆเล่ม ฝึกฝนการวางแผนการรบทุกวัน ทุ่มเทให้กับการเรียนรู้กลยุทธ์ จนวันหนึ่งเขากลายเป็นแม่ทัพที่แม้แต่ศัตรูก็ยังยอมรับ หรือว่าลองดูอย่างโทมัสเอดิสันนะคะ นักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลก เรารู้ว่าเขาสร้างหลอดไฟสำเร็จ แต่สิ่งที่หลายคนมองข้ามก็คือเขาล้มเหลวมากกว่าพันครั้ง ก่อนที่จะค้นพบเส้นทางที่ถูกต้อง เขาเคยถูกไล่ออกจากโรงเรียน เพราะว่าครูบอกว่าเขาโง่เกินไป แต่แทนที่จะยอมแพ้นะคะ เขาเลือกที่จะเป็นคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้ และแน่นอนค่ะ ไมเคิลจอร์แดน นักบาสที่คนทั่วโลกยกย่อง เขาก็เคยถูกปฏิเสธจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน เพราะโค้ชมองว่าเขาไม่ได้มีพรสวรรค์ แต่เขาก็ไม่ยอมให้คำนั้นมาหยุดเขาไว้ เขาซ้อมหนักขึ้นกว่าเดิม จนในที่สุดเขาก็กลายเป็นตำนาน และทำไมบางคนถึงสามารถไปถึงจุดสูงสุดได้ สิ่งหนึ่งที่คนเหล่านี้มีเหมือนกันนั้นก็คือความกัดไม่ปล่อย พวกเขารู้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการทำถูกต้องเสมอไป แต่มันเกิดจากการไม่ยอมแพ้ แม้ว่าจะล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า พวกเขาไม่ได้รอให้โอกาสเข้ามาหา แต่พวกเขาสร้างโอกาสขึ้นมาเอง พวกเขาไม่ได้กลัวความผิดพลาด แต่ใช้มันเป็นครูสอนบทเรียนที่ดีที่สุด พวกเขาไม่ได้รอให้ใครมาช่วย แต่เลือกที่จะพาตัวเองไปถึงจุดหมาย คุณเองก็สามารถเป็นที่หนึ่งได้เช่นกันนะคะ เราอาจจะไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่ล้นเหลือ เราอาจจะไม่ได้มีเส้นสาย ไม่ได้มีต้นทุน ไม่ได้มีใครคอยหนุนหลัง แต่สิ่งที่เรามีเหมือนกันกับคนที่ประสบความสำเร็จก็คือความพยายาม ไม่สำคัญนะคะว่าตอนนี้คุณจะอยู่ที่จุดไหน ขอแค่คุณเริ่มต้น ขอแค่คุณไม่หยุดเดิน ขอแค่คุณไม่ยอมแพ้ ทุกย่างก้าวที่คุณเดินไปข้างหน้า มันคือก้าวที่ทำให้คุณใกล้ถึงเส้นชัยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ กว่าจะเป็นที่หนึ่งมันไม่ง่ายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอดทนมากพอ ทุ่มเทมากพอ แล้วก็ไม่ยอมแพ้ไปก่อน วันหนึ่งคุณก็จะกลายเป็นตำนานได้ค่ะ ไม่มีใครเห็นตอนที่คุณล้ม แต่ทุกคนจะเห็นตอนที่คุณสำเร็จ ในเส้นทางของคนที่อยากจะเป็นที่หนึ่ง ไม่มีพรมแดง ไม่มีเสียงปรบมือให้กำลังใจระหว่างทาง มีแต่ความเงียบ ความโดดเดี่ยว แล้วก็คำถามในใจที่บอกว่า เราจะไปต่อไหวไหม ไม่มีใครรู้นะคะว่าคุณจะต้องอดทนมากแค่ไหน ไม่มีใครเห็นว่าวันที่คุณเหนื่อยแทบขาดใจ คุณจะต้องลากตัวเองให้ลุกขึ้นมาทำสิ่งเดิมซ้ำๆ ไม่มีใครเข้าใจว่าคุณจะต้องเสียสละอะไรบ้าง เพื่อแลกกับโอกาสเพียงน้อยนิด แต่เมื่อถึงวันที่คุณทำสำเร็จค่ะ ทุกคนจะหันมามอง ทุกคนจะบอกว่าคุณโชคดี ทั้งที่พวกเขาไม่เคยเห็นเหงื่อที่คุณเสียไป ไม่เคยเห็นคืนวันที่คุณร้องไห้เงียบๆคนเดียว ไม่เคยเห็นช่วงเวลาที่คุณเกือบจะยอมแพ้ นี่แหละค่ะคือโลกแห่งความจริง คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่รอให้ทุกอย่างง่ายขึ้น แต่เป็นคนที่กล้าฝ่าฟันไป แม้จะรู้ว่าทุกอย่างจะยากขึ้นก็ตาม ความสำเร็จไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่แค่ฝันไปวันๆ แต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำ ลองคิดถึงอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะคะ ไม่มีจักรวรรดิไหนที่ถูกสร้างขึ้นภายในวันเดียว จีนก็ใช้เวลากว่าพันปีเพื่อสร้างกำแพงเมืองจีน โรมก็ใช้เวลาหลายศตวรรษในการสร้างอำนาจอันเกรียงไกร และแม้แต่จักรพรรดินโปเลียนก็ยังต้องใช้เวลากว่าทศวรรษเพื่อพิชิตยุโรป ถ้าหากว่าคุณอยากจะสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ จงอย่าคาดหวังผลลัพธ์แบบเร่งด่วน หากคุณอยากจะเป็นที่หนึ่งก็อย่ากลัวเวลาที่ต้องรอคอย เพราะคนที่อดทนได้นานพอเท่านั้น ที่จะเป็นผู้ชนะในตอนจบ จงอดทนให้มากกว่าคนอื่น แล้วคุณจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นนะคะ ความพยายามของคุณในวันนี้อาจจะยังไม่มีใครเห็น แต่จงจำไว้ว่าเมล็ดพันธุ์ที่คุณปลูกในวันนี้จะกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ในวันข้างหน้า และเมื่อถึงวันนั้นค่ะ คนที่เคยสงสัยในตัวคุณ จะเป็นคนที่ต้องหันมาถามว่าคุณทำได้ยังไง ทุกคนอยากจะสำเร็จ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะอดทนรอได้ ลองมองไปรอบตัวนะคะ คุณจะเห็นคนมากมายที่ฝันอยากจะเป็นที่หนึ่ง แต่มีแค่ไม่กี่คนที่ลงมือทำจริงจัง และมีเพียงแค่หยิบมือเดียวที่ไปถึงจุดสูงสุดได้ แล้วทำไมถึงเป็นแบบนั้นคะ ก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ต้องการทางลัดนั่นเอง พวกเขาอยากจะได้ผลลัพธ์ในทันที อยากจะประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องเหนื่อย อยากจะมีชีวิตที่ดีโดยไม่ต้องเสียสละอะไร แต่โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่แค่อยากได้ โลกนี้ให้รางวัลกับคนที่แลกมาด้วยหยาดเหงื่อและก็ความอดทน ลองดูประวัติศาสตร์ของคนที่เปลี่ยนโลกได้ อย่างอเล็กซานเดอร์มหาราช เขาเดินทัพข้ามทวีปตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แต่กว่าจะขึ้นเป็นมหาราชได้เขาฝึกฝนตั้งแต่เด็ก เติบโตมากับตำนานสงคราม อ่านปรัชญาของอริสโตเติล และก็ออกรบตั้งแต่อายุไม่ถึง สิบแปด หรืออย่างแจ็คหม่าถูกปฏิเสธจากงานมากกว่า สามสิบ ครั้ง ถูกมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดปฏิเสธมากกว่า สิบ ครั้ง แต่เขาก็ไม่เคยหยุดเดิน จนกลายเป็นเจ้าของอาลีบาบา ที่สร้างอาณาจักรอีคอมเมิร์ซระดับโลกได้ และกุญแจของคนที่ไปถึงจุดนั้นได้ ไม่ใช่โชค ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือการอดทนทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆโดยไม่เลิก โลกนี้ไม่ได้ต้องการแค่คนเก่ง แต่ต้องการคนที่ไม่ยอมแพ้ อย่ายอมแพ้ก่อนที่คุณจะได้เห็นผลลัพธ์ของตัวเองนะคะ จงลองถามตัวเองว่า คุณพยายามมากพอแล้วหรือยัง คุณทำมันทุกวันโดยไม่หยุดหรือเปล่า คุณพร้อมที่จะอดทนต่อทุกคำดูถูก ทุกความล้มเหลวแล้วหรือยังคะ เพราะสุดท้ายแล้วคนที่เดินต่อไป แม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็คือคนที่ได้เห็นแสงสว่างที่ปลายทาง คนอื่นอาจจะล้มเลิกกลางทาง แต่ถ้าเกิดว่าคุณอดทนได้นานกว่า คุณก็จะเป็นคนที่ยืนอยู่เหนือพวกเขาในวันข้างหน้า จงเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วคุณจะได้เห็นโลกในแบบที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันได้เห็น ความแตกต่างระหว่างผู้ชนะกับคนธรรมดาก็อยู่ตรงนี้ค่ะ คือทุกคนเริ่มต้นเหมือนกัน แต่ทำไมบางคนสามารถไปได้ไกลกว่า ทำไมบางคนถึงก้าวขึ้นมาเป็นที่หนึ่งได้ ในขณะที่อีกหลายคนติดอยู่ที่เดิม คำตอบง่ายมากเลยนะคะ คนธรรมดา พวกเขาจะหยุดเมื่อเหนื่อย แต่ผู้ชนะจะหยุดเมื่อทำสำเร็จแล้วเท่านั้น คุณเคยสังเกตไหมคะว่าหลายคนเริ่มต้นด้วยความกระตือรือร้น อยากจะสร้างธุรกิจ อยากจะเป็นนักลงทุน อยากจะเป็นนักกีฬา อยากจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ แต่พอเจออุปสรรค พอเหนื่อยหน่อย พอไม่ได้เห็นผลลัพธ์เร็วอย่างที่คิดไว้ พวกเขาก็ล้มเลิก แต่ผู้ชนะค่ะ พวกเขาไม่ได้คิดแบบนั้น พวกเขาไม่ได้ถามว่าทำไมมันยากจัง แต่พวกเขาถามว่าฉันจะต้องทำอะไรเพิ่มเพื่อให้สำเร็จ ลองดูอย่างอีลอน มัสก์นะคะ ตอนที่เขาสร้าง SpaceX ทุกคนก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่เขาก็ไม่ยอมหยุด เขาทุ่มสุดตัว ทุ่มเททุกอย่างที่มี เพราะเขารู้ว่าชัยชนะจะมอบให้กับคนที่กัดไม่ปล่อยเท่านั้น อุปสรรคมีไว้ให้ข้าม ไม่ได้มีไว้ให้ถอย ทุกคนต้องเจอกับความล้มเหลว ไม่มีใครเดินเส้นทางแห่งความสำเร็จโดยที่ไม่มีแผล แต่สิ่งที่ทำให้คนที่เป็นที่หนึ่งได้ แตกต่างจากคนทั่วไปนั่นก็คือพวกเขากัดไม่ปล่อย เมื่อธุรกิจล้ม พวกเขาก็เรียนรู้จากมัน แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ เมื่อโดนปฏิเสธ พวกเขาไม่เสียเวลานั่งเศร้า แต่หาวิธีใหม่ เมื่อโดนดูถูก พวกเขาใช้คำพูดเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิงให้ตัวเองไปได้ไกลกว่าเดิม จำไว้นะคะว่าคนที่ยอมแพ้ไม่มีวันประสบความสำเร็จ และคนที่ประสบความสำเร็จก็ไม่เคยยอมแพ้ คุณต้องเลือกว่าจะเป็นคนที่ล้มเลิก หรือว่าคนที่ไปถึงจุดสูงสุด เส้นทางของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำในวันนี้นะคะ คุณจะหยุดเพราะว่ามันยาก หรือว่าคุณจะเดินต่อ แม้ว่ามันจะโคตรลำบาก จำไว้เลยนะคะว่าไม่มีอะไรที่คุ้มค่าแล้วก็ได้มาแบบง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทนไหว ถ้าคุณกัดไม่ปล่อย ถ้าคุณไม่ยอมให้ใครมาขวางทางคุณได้ คุณก็จะกลายเป็นหนึ่งในคนที่ประสบความสำเร็จที่คนทั้งโลกจะต้องจดจำ จงอย่าหยุดจนกว่าคุณจะไปถึงจุดที่คุณเคยฝันไว้ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตา แต่มันถูกสร้างขึ้นจากจิตใจของผู้ที่ไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ คุณจะค้นพบว่าทุกคนที่โลกจารึกชื่อไว้ ไม่มีใครเลยที่เดินบนเส้นทางที่ง่าย ไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิ แม่ทัพ นักคิด นักประดิษฐ์ หรือผู้นำในการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆ พวกเขาทุกคนต่างก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากที่แทบจะทำให้คนธรรมดาสิ้นหวังไปแล้วค่ะ ลองนึกถึงจินซีฮ่องเต้ ชายผู้รวมแผ่นดินจีนเป็นปึกแผ่น คุณคิดว่าเขามีอำนาจมาตั้งแต่เกิดไหมคะ ไม่เลยค่ะ เขาต้องเผชิญกับสงคราม ต้องจัดการกับเหล่าขุนนางที่คิดกบฏ ต้องต่อสู้กับศัตรูจากทั้งภายในและภายนอก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ และก็สร้างจักรวรรดิที่ยังส่งอิทธิพลมาจนถึงปัจจุบัน หรือว่าจะเป็นเจงคิสข่าน ชายที่เกิดมาในชนเผ่าเล็กๆ เขาถูกขับไล่จากเผ่าของตัวเอง ถูกทรยศ ถูกจับเป็นทาส แต่เขาก็ไม่ยอมให้โชคชะตามากำหนดชีวิตตัวเอง เขาลุกขึ้นสร้างกองทัพ สร้างพันธมิตร แล้วก็เปลี่ยนจากชายที่ไม่มีอะไรสามารถเป็นผู้พิชิตอาณาจักรที่กว้างใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ได้ กฎของโลกนี้มีอยู่ข้อเดียวเท่านั้น ก็คือว่า ผู้ที่อดทนได้มากที่สุด คือผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุด คุณคิดว่าโลกใบนี้ให้รางวัลกับคนที่เอาแต่นั่งรอโชคดีเหรอคะ คุณคิดว่าคนที่ได้ขึ้นเป็นราชา ได้สร้างอาณาจักรหรือว่าได้เปลี่ยนโลก เขาเกิดมาพร้อมกับคำว่าพรสวรรค์ตั้งแต่วันแรกหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ พวกเขาคือคนที่เลือกที่จะไม่ยอมแพ้ อย่างอเล็กซานเดอร์มหาราช ก็ใช้เวลา สิบสาม ปีในการขยายอาณาจักรจากกรีซไปถึงอินเดีย เพราะว่าเขาไม่เคยหยุดรบ หรืออย่างอับราฮัมลินคอล์นก็แพ้เลือกตั้งมาหลายครั้ง ล้มเหลวมาหลายหน แต่สุดท้ายก็กลายเป็นประธานาธิบดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอเมริกา สิ่งที่เหมือนกันของคนเหล่านี้คืออะไร พวกเขาล้มเหลวแล้วลุกขึ้นเสมอค่ะ พวกเขาไม่ได้ปล่อยให้ความยากลำบากมาหยุดพวกเขาไว้ ถ้าหากว่าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่ง จงอย่าเป็นคนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ โลกนี้เต็มไปด้วยคนที่มีความฝัน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่กล้าลุกขึ้นมาเพื่อทำความฝันนั้นให้เป็นจริง เพราะว่าระหว่างความฝันกับความสำเร็จ มันมีเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ความผิดหวัง และก็บททดสอบที่โหดร้าย ถามตัวเองดูนะคะว่าคุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมที่จะล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ไหมคะ คุณพร้อมที่จะอดทนกับวันที่ไม่มีใครเห็นคุณค่าไหมคะ คุณพร้อมที่จะทุ่มเททั้งชีวิตให้กับสิ่งที่คุณต้องการไหมคะ เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ ประวัติศาสตร์จะจารึกชื่อของคนที่ไม่เคยยอมแพ้ โลกใบนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่เอาแต่ฝัน แต่ให้รางวัลกับคนที่กัดไม่ปล่อย เราทุกคนต่างก็อยากได้ชีวิตที่ดี อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ อยากจะมีอำนาจ อยากจะสร้างตำนานของตัวเอง แต่สิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจก็คือ ความฝันมันไม่ได้มีค่าอะไรเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลงมือทำ คุณอาจจะฝันอยากมีเงินล้าน ฝันอยากมีธุรกิจของตัวเอง ฝันอยากเป็นนักเขียน นักดนตรี นักกีฬา ฝันอยากเป็นที่หนึ่งในวงการของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเอาแต่ฝัน นอนอยู่ที่เดิม กลัวว่าจะเหนื่อย กลัวว่าจะล้มเหลว คุณก็ไม่มีวันไปถึงจุดนั้นได้นะคะ โลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ และก็ไม่มีใครจะมาให้ของขวัญคุณฟรีๆ คนที่รวยที่สุดในโลกเขาไม่ได้ถูกลอตเตอรี่ นักกีฬาที่เก่งที่สุดก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ แม่ทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ไม่ได้ชนะทุกสงครามตั้งแต่วันแรก ทุกคนเริ่มจากศูนย์ ทุกคนผ่านความล้มเหลว แต่คนที่สำเร็จคือคนที่ไม่หยุดเดิน คุณจะยอมเป็นแค่คนที่มองดูคนอื่นสำเร็จแบบนั้นเหรอคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ลงมือทำจนตัวเองไปถึงจุดนั้นได้ ถ้าคุณคิดว่าโชคคือคำตอบของทุกอย่าง คุณก็แพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ถ้าคุณคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ คุณก็จะไม่มีวันได้ทำ ถ้าคุณคิดว่ามันยากเกินไป คุณก็จะอยู่ที่เดิมไปทั้งชีวิต โลกนี้มันโหดร้ายกับคนที่ไม่สู้ แต่มันให้ทุกอย่างกับคนที่ไม่ยอมแพ้ อย่างเจงกิสข่าน เขาก็เคยเป็นแค่เด็กที่ถูกทอดทิ้ง ถูกขับไล่ออกจากเผ่า แต่เขาก็ไม่เคยหยุดสู้ จนสามารถสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกได้ หรืออย่างโทมัสเอดิสัน ก็ล้มเหลวมากว่าพันครั้งก่อนที่จะคิดค้นหลอดไฟ แล้วถ้าเขายอมแพ้ตั้งแต่ครั้งที่ เก้าร้ ร้อยเก้าสิบเก้า โลกใบนี้ก็คงมืดไปอีกนาน พวกเขาไม่ได้เกิดมาเหนือกว่าคุณ พวกเขาแค่กัดไม่ปล่อย คุณมีสองทางเลือกเท่านั้นนะคะ ว่าจะลุกขึ้นสู้ หรือว่าจะนั่งจมอยู่กับชีวิตเดิมๆต่อไป อย่ามานั่งบ่นว่าชีวิตมันยาก อย่ามานั่งรอให้ทุกอย่างดีขึ้นเอง อย่ามานั่งอิจฉาคนที่ประสบความสำเร็จ แต่ตัวเองไม่ทำอะไรเลย ถ้าคุณอยากจะได้ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ คุณก็จะต้องลงมือทำแบบคนที่ยิ่งใหญ่ ถ้าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่ง คุณก็ต้องคิดแบบคนที่ไม่ยอมแพ้ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิต คุณก็ต้องเลิกหาข้ออ้าง แล้วก็ออกไปทำมันเดี๋ยวนี้เลยค่ะ คนที่ล้มเหลวส่วนใหญ่มีข้ออ้างเป็นพันข้อ แต่คนที่ประสบความสำเร็จมีแค่ข้อเดียวก็คือ ฉันจะไม่มีวันหยุดจนกว่าจะถึงเป้าหมาย จำไว้นะคะว่าชีวิตนี้มีแค่ครั้งเดียว ถ้าคุณไม่สู้ตอนนี้แล้วจะรอให้ชีวิตหมดไปแบบไร้ค่าเหรอคะ คุณอาจจะเหนื่อย แต่นั่นมันคือสิ่งที่ทุกคนต้องเจอ คุณอาจจะล้ม แต่นั่นมันคือบททดสอบของทุกคนที่อยากจะไปให้ถึงยอดเขา คุณอาจจะท้อ แต่ขอถามหน่อยนะคะว่า คุณจะยอมแพ้แล้วจมอยู่ที่เดิมแบบนั้นเหรอคะ หรือว่าจะกัดไม่ปล่อยแล้วเดินต่อไป ไม่มีใครมาอุ้มคุณขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ ไม่มีใครมาอุ้มคุณขึ้นไปสู่ยอดเขาได้ ไม่มีใครมาให้เส้นทางลัดสำเร็จรูปกับคุณได้ ไม่มีใครมาเดินแทนคุณได้ คุณจะต้องเป็นคนที่เดินเอง คุณจะต้องเป็นคนที่ลุกขึ้นเอง คุณจะต้องเป็นคนที่สู้เองค่ะ แล้ววันหนึ่ง คนที่เคยดูถูกคุณ จะต้องมามองคุณด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง คนที่เคยไม่เห็นค่าในตัวคุณ จะต้องยอมรับความสำเร็จของคุณ แล้ววันหนึ่ง คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยยอมแพ้ชีวิตนี้คุณเลือกได้นะคะว่าจะเป็นแค่คนธรรมดาที่ปล่อยให้โชคชะตามากำหนด หรือว่าจะเป็นนักรบที่สร้างเส้นทางของตัวเอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วค่ะ ที่คุณจะต้องเลือก คุณจะยอมใช้ชีวิตแบบคนธรรมดา หรือว่าคุณจะสร้างตำนานของตัวเอง ทุกคนเกิดมามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนถึงสามารถสร้างอาณาจักร สร้างธุรกิจ สร้างความยิ่งใหญ่ได้ ในขณะที่บางคนยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆ รอให้โชคชะตาเปลี่ยนแปลง คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าคนที่สำเร็จเขาลงมือทำ ในขณะที่คนส่วนใหญ่เอาแต่นั่งรอ คุณเคยสังเกตไหมคะว่าทำไมในประวัติศาสตร์มีแค่ไม่กี่คนที่ถูกจารึกชื่อไว้ เพราะพวกเขาก็คือคนที่กล้าตัดสินใจ ในขณะที่คนอื่นกลัว เพราะพวกเขาคือคนที่เดินหน้าต่อไป ในขณะที่คนอื่นล้มเลิก เพราะพวกเขาคือคนที่สร้างโอกาสเอง ในขณะที่คนอื่นมัวแต่นั่งรอโอกาส ไม่มีใครเกิดมาแล้วเป็นที่หนึ่งได้เลยนะคะ แต่ทุกคนจะต้องสร้างตัวขึ้นมา ดูอย่างจักรพรรดิจินซีนะคะ เขาก็ไม่ได้เกิดมาเป็นราชาที่ครองทั้งแผ่นดินจีน เขาเริ่มจากเด็กชายที่ถูกหมายหัว ถูกลอบสังหารตั้งแต่อายุ สิบสาม แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองกลายเป็นเหยื่อ เขาใช้สมอง เขาใช้อำนาจ ใช้ความอดทนจนสร้างอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์จีนได้ หรืออย่างนโปเลียนโบนาปาร์ต เขาก็ไม่ได้เกิดมาเป็นจักรพรรดิฝรั่งเศส เขาเริ่มจากทหารตัวเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจ แต่เขาเรียนรู้ทุกสมรภูมิ อ่านทุกตำราสงคราม ฝึกฝนตัวเองอย่างบ้าคลั่ง จนสามารถล้มล้างกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรปได้ จำไว้นะคะว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เกิดมาแล้วเก่งกว่าใคร แต่พวกเขาทุ่มเทมากกว่าทุกคน พวกเขาล้มเหลวแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ พวกเขาถูกดูถูก แต่ก็ใช้คำดูถูกนั้นเป็นแรงผลักดัน พวกเขาต้องเลือกระหว่างชีวิตธรรมดา กับชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทาย และพวกเขาก็เลือกเส้นทางที่ยากกว่า และนี่แหละค่ะ คือกฎของโลก ก็คือคนที่อดทนได้นานที่สุด ก็คือคนที่สามารถเป็นใหญ่ได้ที่สุด แล้วคุณล่ะคะ พร้อมที่จะแลกอะไรเพื่อความสำเร็จบ้าง คุณอาจจะต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น คุณอาจจะต้องสู้ในวันที่ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณ คุณอาจจะต้องเจ็บปวดกับความผิดพลาดและก็ความล้มเหลว แต่ขอถามแค่นี้ค่ะว่ามันคุ้มไหมที่จะแลกกับชีวิตที่ยิ่งใหญ่ คุณจะเป็นคนที่แค่ใช้ชีวิตไปวันๆ หรือจะเป็นคนที่สร้างเส้นทางของตัวเอง คุณจะเป็นแค่คนที่รอดูคนอื่นประสบความสำเร็จ หรือว่าจะเป็นคนที่ขึ้นไปยืนในจุดนั้นเอง ไม่มีใครมาบังคับคุณได้ ถ้าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่ง คุณก็ต้องทำให้สุด เพราะเส้นทางสู่จุดสูงสุด ไม่เคยเป็นถนนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ได้มีเส้นทางลัด ไม่ได้มีเวทมนต์ที่จะพาคุณไปถึงที่นั่นได้ในพริบตา มีเพียงแต่คนที่กัดไม่ปล่อยเท่านั้นถึงจะไปถึงที่นั่นได้ และกฎของคนที่เป็นที่หนึ่งก็คือพวกเขาไม่มีวันยอมเป็นที่สอง คนธรรมดาจะหนีเมื่อเจออุปสรรค แต่คนที่เป็นที่หนึ่งจะใช้มันเป็นเชื้อเพลิง ถ้าเจ็บก็แค่ลุก ถ้าพลาดก็แค่เรียนรู้ ถ้าถูกดูถูกก็แค่พิสูจน์ให้เห็นว่าเขาคิดผิด เพราะคนที่ยิ่งใหญ่ทุกคนเคยล้มเหลวมาก่อนทั้งนั้น อย่างไมเคิลจอร์แดนก็ถูกคัดออกจากทีมบาสเกตบอลของโรงเรียน แต่เขาฝึกหนักขึ้นทุกวัน จนกลายเป็นตำนานของ เอ็น บี เอ หรืออย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ก็เคยถูกครูบอกว่าไม่มีวันประสบความสำเร็จ แต่สุดท้ายเขาก็คิดค้นทฤษฎีที่เปลี่ยนโลกใบนี้ได้ ทุกคนที่เป็นตำนานล้วนแล้วแต่เป็นผู้แพ้มาก่อน แต่พวกเขาไม่เคยยอมรับมัน พวกเขาเลือกที่จะสู้จนกลายเป็นผู้ชนะ ถ้าคุณจะเป็นที่หนึ่ง คุณจะต้องเป็นคนที่กล้าลงมือทำมากกว่าทุกคน คนธรรมดาใช้เวลาไปกับการบ่นว่าโลกไม่ยุติธรรม แต่คนที่เป็นที่หนึ่ง เขาใช้เวลาไปกับการแก้ปัญหา และก็สร้างเส้นทางของตัวเอง ถ้าคุณทำงาน แปด ชั่วโมงต่อวัน มีคนทำมากกว่าคุณค่ะ บางคนเขาอาจจะทำ สิบสอง ชั่วโมงต่อวันก็ได้ ถ้าคุณฝึกฝนวันละ หนึ่ง ชั่วโมง มีคนเขาฝึกมากกว่า ห้า ชั่วโมง ถ้าคุณบอกว่าคุณพยายามที่สุดแล้ว บอกได้เลยนะคะว่ามีคนทำมากกว่าคุณเสมอค่ะ คุณจะเป็นที่หนึ่งได้ก็ต่อเมื่อคุณเลิกหาข้ออ้าง และก็เริ่มลงมือทำ ไม่มีคำว่าฉันไม่มีเวลา ไม่มีคำว่ามันยากเกินไป ไม่มีคำว่าคงทำไม่ได้หรอก เพราะคนที่เป็นที่หนึ่งเขาไม่เคยพูดแบบนี้นะคะ พวกเขาแค่ลงมือทำ พวกเขาไม่ได้รอโอกาส แต่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาเอง พวกเขาไม่ได้กลัวว่าคนอื่นจะคิดยังไง แต่พวกเขาสนใจแค่ว่าทำยังไงเพื่อที่จะให้ไปถึงจุดหมายนั้นได้ ถึงเส้นทางของการไปสู่ที่หนึ่งมันจะโหด แต่มันก็คุ้มค่า แต่คุณก็ต้องเป็นคนที่พร้อมที่จะแลก แลกกับความเหนื่อย แลกกับการอดนอน แลกกับการต้องแยกตัวออกจากผู้คน แลกกับการต้องอดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ แลกกับการต้องเจ็บปวด และก็โดดเดี่ยว เพราะถ้าเกิดว่าคุณกล้าแลก คุณก็จะได้ในสิ่งที่คนธรรมดาไม่มีวันได้ และเมื่อถึงวันที่คุณก้าวขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุด วันที่คนทั้งโลกต้องเงยหน้ามองคุณ วันที่เสียงปรบมือดังไปทั่ว วันที่คุณพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าคุณคือที่หนึ่ง วันนั้นแหละค่ะ คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยยอมแพ้ คุณรู้ไหมคะว่าอะไรแยกผู้ชนะออกจากผู้แพ้ มันไม่ใช่แค่ความฉลาด มันไม่ใช่แค่พรสวรรค์ มันไม่ใช่แค่โอกาสที่ได้รับ แต่มันคือความอดทน อดทนทำในสิ่งที่คนอื่นไม่อยากทำ อดทนเดินบนเส้นทางที่ยากลำบาก อดทนฝึกฝนซ้ำๆจนกว่าจะสมบูรณ์แบบ ลองนึกภาพนะคะ ซามูไรคนหนึ่งในยุคโบราณ พวกเขาไม่ได้เกิดมาพร้อมกับทักษะการต่อสู้ แต่พวกเขาใช้เวลาหลายสิบปี ในการฝึกฟันดาบ ฝึกสมาธิ ฝึกความแข็งแกร่งของร่างกายและจิตใจ ทุกวันมีแต่การฝึกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆจนกระทั่งพวกเขากลายเป็นสุดยอดนักรบที่ไม่มีใครเทียบได้ หรืออย่างบรูซลีเขาเคยบอกไว้ว่า ผมไม่ได้กลัวคนที่ฝึกท่าต่อสู้เป็นหมื่นท่า แต่ผมกลัวคนที่ฝึกท่าเดียวเป็นหมื่นครั้ง เพราะอะไรคะ ก็เพราะว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้เกิดจากการรู้ทุกอย่าง แต่มันเกิดจากการทำสิ่งเดิมให้ดีที่สุด จนไม่มีใครทำได้ดีกว่า ถ้าจะเป็นที่หนึ่ง คุณก็ต้องมีวินัยที่โหดกว่าทุกคน ถ้าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่งในสายงานของคุณ อย่าหวังว่าแค่ทำเหมือนคนอื่น แล้วคุณจะโดดเด่น ถ้าคนอื่นอ่านหนังสือวันละสิบหน้า คุณก็ต้องอ่านร้อยหน้า ถ้าคนอื่นซ้อมวันละหนึ่งชั่วโมง คุณก็ต้องซ้อมสี่ชั่วโมง ถ้าคนอื่นทำงานไปวันๆ คุณก็ต้องหมกมุ่นกับมันจนกลายเป็นชีวิตของคุณ คุณจะต้องเป็นคนที่บ้าในสิ่งที่คุณทำ จะต้องทำมันทุกวันทุกคืนทุกวินาที จนกว่ามันจะฝังเข้าไปในเส้นเลือดของคุณ จนกว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณโคตรเก่งจนไม่มีใครเทียบได้ ลองดูอย่างโคบี้ไบรอันทำไมเขาถึงกลายเป็นหนึ่งในนักบาสที่ดีที่สุดตลอดกาล ก็เพราะว่าเขาตื่นซ้อมตั้งแต่ตอนตีสี่ในขณะที่คนอื่นตื่นตอนเจ็ดโมง เพราะว่าเขาซ้อมแปดชั่วโมง ในขณะที่คนอื่นซ้อมแค่สองชั่วโมง เพราะว่าเขาทุ่มเทกับมันจนกลายเป็นตำนานนั่นเอง นี่แหละค่ะคือความแตกต่างของคนธรรมดากับคนที่เป็นที่หนึ่ง คุณจะเป็นที่หนึ่งไม่ได้ ถ้าคุณยังทำแค่พอผ่านไปวันๆ นี่คือความจริงที่โหดร้ายนะคะไม่มีใครที่ขึ้นไปยืนบนจุดสูงสุดเพราะแค่โชคช่วย ไม่มีใครประสบความสำเร็จเพราะแค่พยายามนิดหน่อย แต่คุณจะต้องไปให้สุด คนที่เป็นที่หนึ่งเขาไม่เคยขี้เกียจ คนที่เป็นที่หนึ่งเขาไม่เคยหาข้ออ้าง คนที่เป็นที่หนึ่งเขาไม่เคยบ่นว่ามันยาก แต่พวกเขาทำให้มันง่ายขึ้นด้วยการฝึกฝน แล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่ง เลิกผัดวันประกันพรุ่ง เลิกบอกว่ามันเหนื่อย เลิกคิดว่าทำแค่นี้ก็ดีแล้ว เพราะคำว่าแค่นี้ก็ดีแล้วมันไม่พอค่ะ มันจะต้องโคตรดีคือถ้าเกิดว่าจะเป็นที่หนึ่ง คุณจะต้องทำให้หนักกว่าทุกคน ไม่มีใครมอบความสำเร็จให้คุณฟรีๆนะคะ ไม่มีใครมาอุ้มคุณขึ้นไปสู่บนจุดสูงสุด ทุกคนจะต้องแลกมาด้วยเลือด เหงื่อ และก็หยาดน้ำตา โลกใบนี้มันโหดร้ายกับคนที่อ่อนแอ แต่มันจะให้ทุกอย่างกับคนที่กัดไม่ปล่อย คุณอยากจะเป็นที่หนึ่งใช่ไหมคะ อย่างนั้นก็จงถามตัวเองว่า คุณโหดกับตัวเองพอหรือยัง เพราะคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนผ่านการบังคับตัวเอง ให้ทำในสิ่งที่ไม่มีใครอยากทำ ในวันที่คนอื่นนอนพวกเขาตื่นขึ้นมาซ้อม ในวันที่คนอื่นหยุดพัก พวกเขายังคงฝึกฝน ในวันที่คนอื่นท้อถอย พวกเขายังคงกัดฟันสู้ คนที่เป็นตำนานไม่ใช่คนที่แค่เก่ง แต่เป็นคนที่โคตรอดทน คุณคิดว่าโมซาร์ทเขาเป็นอัจฉริยะที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์เหรอคะ ไม่เลยค่ะ เขาเริ่มฝึกดนตรีตั้งแต่สามขวบ ซ้อมวันละหลายชั่วโมงทุกวัน คุณคิดว่าไมเคิลเฟลป์ได้เหรียญทองโอลิมปิกเพราะว่าแค่โชคดีหรือเปล่า ไม่เลยค่ะ เขาว่ายน้ำซ้อมวันละหกชั่วโมงเป็นเวลาหลายปีแบบไม่มีวันหยุด คนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่อดทนกับสิ่งที่คนอื่นทนไม่ไหว พวกเขายอมเจ็บ พวกเขายอมเหนื่อย ยอมทำทุกอย่าง เพราะพวกเขารู้ว่ามันคุ้ม แล้วคุณทำได้ไหมคะ หรือคุณเอาแต่พูดว่าคุณอยากได้ แต่คุณไม่อยากทำ นี่คือคำถามสำคัญเลยนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่ไม่ได้ล้มเหลว เพราะว่าเขาไม่ได้มีความสามารถ แต่พวกเขาล้มเหลว เพราะพวกเขาขี้เกียจ ขี้เกียจที่จะพยายามมากขึ้น ขี้เกียจที่จะลุกขึ้นหลังจากล้ม ขี้เกียจทำในสิ่งที่ต้องทำจริงๆ นี่แหละค่ะ คือความแตกต่างระหว่างคนที่เป็นที่หนึ่งกับคนที่อยู่ที่เดิมไปตลอดชีวิต คนที่เป็นที่หนึ่งจะทำแม้ในวันที่เขาไม่อยากทำ คนที่เป็นที่หนึ่งจะเดินต่อแม้ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม คนที่เป็นที่หนึ่งจะไม่มีวันยอมแพ้จนกว่าพวกเขาจะไปถึงจุดหมาย คุณอย่าคิดว่าคุณมีเวลามากนะคะ เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะเสียใจที่ไม่ได้เริ่มก็ได้ ถ้าคุณอยากจะเป็นที่หนึ่งจริงๆ คุณจะต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ค่ะ ไม่มีคำว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ไม่มีคำว่าเดี๋ยวรอพร้อมค่อยทำ ไม่มีคำว่าทำแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าคุณไม่เริ่มตอนนี้ อีกห้าปีข้างหน้า คุณก็จะยังอยู่ที่เดิม ในขณะที่คนที่กล้าลงมือทำวันนี้ เขาจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุด และคุณก็จะเป็นแค่คนที่มองดูพวกเขาอยู่ไกลๆ ถ้าคุณอยากเป็นที่หนึ่ง เลิกหาข้ออ้าง แล้วก็ลุยตอนนี้เลยค่ะ